มาเช่าพระนะครับ คุณยายมารับ นี่เช่าพระคุณตาคุณยายมารับ โดนไป120,000เช่าพระคุณยายนะครับ บ้านคุณยายอยู่นู่น นี่ครับ อันนี้คลองอะไรนะคุณยายจรัญเหรอ
สละของจักพระอันนี้
จรัญ
ของจักพระนั่นจะนอนถนนจรัญ
คัดพระ อ๋อ ของชัดพระ
ของจักพระเมื่อวานซืนนี้มีแห่พระบรมสารีตรงเนี้ย
อ๋อครับ
ดังโอเค
โอเค ได้เดี๋ยว แป๊บนึงครับ
ขอเสา
อืม
ก่อน
พี่สาวครับ
ลองตก
ถ้าพี่สาวจะปีนก็ปีนทางนี้
อืมค่ะปีนไม่ได้ค่ะ
ถ่ายวีดีโอไว้นะ
ใส่กระโปรง
โอเค
ต้องเปิดประตูอยู่ดีประตูล็อกรอแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวก็ต้องย้ายไปไขประตู
อ๋อโอเค
เดี๋ยวขึ้นมา
จะเอื้อมจะไปถ่ายริมน้ำซะหน่อย
กดไปเขาไม่ได้เอา
อ่ะเรากลับเองใช่ป่ะโอ๊ต
น้องสาวเอากุญแจมาแล้วครับพี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเขาเอากุญแจมาแล้วเขา
ใช่ใส่ท้ายรถ
ค่ะค่ะ
เอากุญแจมาให้แล้วครับ
มีกุญแจอยู่ครับ มีกุญแจอยู่
เออ น้องถ่ายให้แล้ว <laughs> น้องน้องถ่ายให้เรียบร้อย
น้องตังกินขนมมาลูก
อ้าว ใครมีตังค์ไอ้มีกุญแจ
<laughs>
ใช่ครับมีเนี่ยครับเขาเอากุญแจมาให้ครับ
น้องเพิ่งกินไอติม
เนี่ยครับเขามาให้ยืม
น้อง น้องว่างเปล่าช่วยพี่ยกของเปล่าพ
ไอ้น้องช่วยยกเออน้อง
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมช่วย
ี่ช่วยยกไป ยกไปที่รถแป๊บเดียวอ่ะ
โอเคครับ
โอเค
เช่าหน่อยได้ไหมรถเนี่ย
ช่วยพี่ยกของแป๊บนึง พี่ยกของใหญ่
เอาสิล้อ
น้องช่วยเปล่าเดี๋ยวให้ตังได้ให้ตังหาก
เอาเรือเล็กได้ไหม เอาเรือพายขึ้นไปได้ไหม
โอเค
สวัสดีค่ะ
อ๋อป้าคนนี้นี่เอง
จ้าป้าคนนี้
เออป้าคนนี้นี่เอง
ไปเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปด้วยนะ
แล้วเปิดรถยังไงอะ
เดี๋ยวเขาเปิดเอง
ถ่ายรูปไม่ทันแล้วเมื่อกี้อะ
กดถ่ายยังไงกดถ่าย
เมื่อกี้
แคปก็ได้ ลองนี่เลย
วางไว้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เธอให้น้องเธอให้ตังค์น้อง
ให้ไป 50ไหนดูดิ
น้องมาโนดเนี่ย มีแต่คนเรียกผมอ่ะ ก็ใส่แว่นเหมือนกันไง
เร็วบ้านนี้ผมจองไว้เป็นเดือนแล้วผมบอกแฟนอยู่ผมว่าเพราะตาถ่ายเป็นชุดย่อยๆอ่ะ มันไม่มีราคา
อืม
คือมีราคาแค่ชุดเมื่อกี้ในพวงอ่ะแสนกว่าบาทนั่นแหละครับ
นั่งข้ามเรือไปเลย นั่งเรือข้ามฟากไปเลย
มีรถขนพระมาด้วยไง ผมไม่รู้ว่า
อ๋อ
ใช่ว่าได้ซื้อ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
คลอง
ปกติจะลงนู้นตรงเลยไม่ได้เลี้ยวเข้านี้ตรงเลยแล้วรถมันจอดอยู่
อ๋อ